เอาแล้วนะครับ วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ในช่องของ Solo Channel นะครับ เกมนี้ยังคงเป็น Nakroth อยู่เหมือนเดิมนะครับผม เมนหลักนะครับ ช่วงเริ่มเกมนะครับ ต้นเกมนะ ก่อนคลิปจะเกิดนะครับ เข้าไปเช็คพุ่มก่อนนะ เช็คช่วง L ซ้าย L ขวา เผื่อเราจะได้สักตัวนะครับ เมจเราก็มารอละ เพไอเทนเข้ามาเออ สวย อือหือ อือหือ ได้มาแล้วนะครับ first blood อยู่กันสี่ตัวขนาดนี้ กบเราคอยดูเลสฝั่งตรงข้ามให้อยู่นะครับ น่าจะจบบนนะ ไปเราตามไปนะครับ เพื่อนตีอยู่ ตีคีก่อนครับ คนเอาไว้ทีหลังเอาคีก่อน ถอยครับ กลับไปกันเลนกลางก่อนนะครับผม โอ้ซิเนเทีย ตอนนี้เราเจอซิเนเทียป่านะครับ ต่อไว้ ต่อไว้ อืม ซุป ซุปต้องได้แล้วแหละ เออ สวย อืม อืม โดนอเลสเตอร์ ใครว่าไม่เจ็บนะครับ เจ็บตั้งแต่ต้นเกมเลยนะ กลับมาฟาร์มต่อนะครับผม ไอเทมชิ้นแรกนะครับ จะออกเป็นโซลิเวอร์นะครับ แล้วก็จะตามด้วยรองเท้ากับซีซีนะครับ ฟาร์มไปเรื่อยๆครับ Nakroth นะครับ เป็นตัวเก่งตั้งแต่ต้นเกมเลยนะ เพราะว่า skill มัน ใช้เข้าก็ได้หรือใช้ออกก็ได้นะครับ แถมยังสร้างจังหวะให้เพื่อนได้ด้วยนะครับ รอเอามังกรเล็ก สำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะครับ ก็ฝากกดติดตามช่อง Solo Channel ด้วยนะครับ อย่าลืมไปติดตามเพจ Solo Channel Gamer ด้วยนะครับ เผื่อมีโอกาสจะได้เล่นด้วยกันนะครับผม ผมจะ stream ทุกวันอังคารนะครับ เป็นช่วงวันหยุด จะลอง stream เล่นๆดูนะครับ เตรียมขึ้นไปเลนบน โอ้ ซุป ซุปเช็ค โอ้ ซิเนเทีย ออกก่อน ออกก่อน ใจเย็นๆนะครับ รอดูไปก่อน เหมือนซิเนเทียเขายังจะฝืนเอามังกรอยู่ อืม อันตีเข้าไปครับ แลกเลือดเหรอ ปาดเข้าไป เออ สวยครับ ฝั่งตรงข้ามเขาเลือดน้อยด้วยแหละ จริงๆเขามีอันติคอยแลกเลือดนะครับผม แต่เราพยายามให้เลือดตัวเองแบบใกล้เคียงกับซิเนเทียนะครับผม กลับเข้าฟาร์มต่อนะครับผม หาเลือดก่อน โอ้ ยิงอันติโดนเฉย ลาวิลนะครับ การเลนกลางก่อนนะครับผม ถือว่าหาเงินไปด้วย ตอนนี้ก็ได้ไอเทมชิ้นแรกมาแล้วนะครับ โซลิเวอร์ เพื่อนๆอาจจะเห็นผมลงคลิป Nakroth บ่อยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ main หลักของผมนะ Nakroth นะครับผม พยายามให้มันขึ้นระดับภาคกัน เล่นบ่อยๆจะได้ชินนะครับ มันเป็นตัวที่แบบป่วนดีนะ แล้วก็เล่นกับซูเปอร์แมนได้ด้วยนะครับ เอาให้สุดเพื่อน เออ สวย ถามว่าทำไมเอามาเล่นกับซูเปอร์แมนได้นะครับ เพราะว่า skill หนึ่งของมันเนี่ย ของ Nakroth นะครับ มันยกซูเปอร์แมนได้นะ ช่วงที่มันบินอย่างเงี้ย มันก็เครื่องตกแล้วนะครับ แล้วถ้าเราตีไปจนครบสี่ทีนะ มันก็จะยกซูเปอร์แมนอีกทีนะครับ โอ้ย โดนจับ โอ้ย ลาวิวยิงสวยเพื่อน เออ ออกก่อนครับ ออกไฟก่อน โอ้ เพื่อนรวบแล้ว เพื่อนรวบแล้ว เอาไปช่วย ช่วย เออ สวยครับ โอ้ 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 สองตัว สองตัว <laughs> อืม ได้สามตัวแล้ว มา เอาให้ เอาให้สุดเพื่อน โอ้ย โดนลา ลาวิวเพื่อน โอ้ย เพนก็มาอีกตัว หมดกัน เมกะคิวฉัน หาเลือดต่อนะครับ ฟาร์มไปก่อนครับ หาเงิน หาเลือดไปด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ได้รองเท้ากันซีซีมาแล้วนะครับผม ไอเทมชิ้นต่อไปก็จะออกเป็น Broken Spear นะครับ ห้าศูนย์แล้วเหรอ มันไม่น่าจะอยู่ได้นานนะ <laughs> เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ย ถ้าฆ่าได้นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวมันจะเหลิง ซุป ซุป หมายถึงว่า หมายถึงว่าตัวเองเล่นนะ พอเวลาฆ่าได้เยอะนะครับ จะชอบเหลิง แบบไปบวกแบบฝืนบวกอะไรอย่างเงี้ยนะ คิดว่ามัน มัน มันน่าจะมีสักช็อตแหละ ซิเนเทีย ซิเนเทีย อืม ยิงสวย ยกเข้าไปครับ อันติ นี่แหละครับ ช็อตที่เอาไว้เล่นกับซูเปอร์แมนนะครับ skill สองกับ skill หนึ่ง ดูเชิงไว้ครับ ดูเชิงไว้ โอ้ย อเลเตอร์ หืม ดีนะคิสิก อันติไว้ให้ก่อนนะครับ ไม่งั้นโดนอเลเตอร์ล้วง อ๋อ อยากได้อเลเตอร์ หูย ซุป ซุป เกือบไปนอน เกือบไปนอนคุยกับรากหญ้าแล้วนะครับ หาเลือด หาเลือดก่อน ได้มาหกตัวแล้วเว้ย มันจะไม่ตายเลยเหรอ มันไม่ใช่แล้ว โอ้ เพนสวยครับ กดฝั่งตรงข้ามก็ยับเลย ซิเนเทีย ช่วยเพื่อนไม่ทันนะครับ ยกเข้าไป อืม กะว่าจะตีดัก ตี ตี เออ สวย โอ้ เจ็ดตัวแล้ว เจ็ดตัวแล้ว ตัดป่าฝั่งตรงข้ามก่อนนะครับ ฟาร์ม creep ไปก่อน ฟาร์ม creep เลนนะครับ โอ้ คาเฟนี่ เดี๋ยวจะไม่มี mana นะ ถ้าใส่ ถ้าใส่สุดเมื่อกี้กับคาเฟนี่นะครับ เราจะไม่มี mana ไว้ใช้หนีนะครับ กลับมาหา mana กัน ช่วยเพื่อนเอาอเมโซก่อนนะ หาจังหวะไว้นะครับ ตอนนี้เราล้วงได้ค่อนข้างสุดในคอมโบเดียวแล้วนะครับ แต่ต้องดูจังหวะก่อน อืม เอาโดนจับเรียบร้อย โดนไปจนได้นะครับตัวหนึ่ง จริงๆควรจะรอให้อเลเตอร์จับเพื่อนเราไปก่อนนะครับ แล้วเราค่อยล้วงตามทีหลังนะ เข้าจังหวะที่สองนะครับ แต่ไม่เป็นไรเมื่อกี้ตัดสินใจผิดไปแล้ว โอ้ลาวิว ลาวิว สองหนึ่ง สองหนึ่งไหวไหม โอ้ ได้ว่ะ น่าจะมีดูดเลือดใหญ่นะครับ ไม่งั้นน่าจะสู้ สู้ไม่ไหว ตอนนี้ไอเทมชิ้นที่สี่ก็มาแล้วนะครับ โอมิอาร์ม ช่วยเร่ง damage นะครับผม ดันได้นะครับ แต่คอยเติมเพื่อนด้วย เคลียร์ creep กลางก่อน ข้างบนเราก็จะเอาป้อมอย่างเดียวเลย อ้าว ลิกเตอร์นอนไปแล้ว โอ้ย เลสเตอร์จะตายอยู่แล้ว ไม่เป็นไรครับ เอาป้อมแทน เลื่อนดูบ่อยๆนะครับ จะได้รู้ว่าฝั่งตรงข้ามอยู่ตรงไหนนะครับ ตอดไปก่อน โอ้โห สองตัว หูย ฉีดแรงยังวะซุป อืม โดนจับไปแล้ว โดนจับไปแล้ว เข้าไม่ได้นะครับ หาเลือดก่อน เซเนเทีย โอ้ย ซุป อืม โดนซุปแรงมากอะ รู้สึกว่าซุปจะเอา Broken Spear กับมุรามาสะมานะ ฉีดขี้แตกเลย ตีเข้าไปครับ สวย เล็งอเลสเตอร์ไว้ครับ ตัวหลังตัวหลัง ไปไหนเพื่อน ไปไหน โอ้โห เจ็บ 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 โอ้ เพื่อนตามไม่ทันนะครับผม เรารีบเข้าไปล้วง โดนแท็บ แล้วก็โดนจับไปเรียบร้อยเลยนะครับ บอกแล้วว่ามันเกมสวยๆ มัน มันไม่มีหรอก <laughs> ที่ ที่สกอร์มันจะแบบตายศูนย์อะไรเงี้ยนะครับ ดันไปก่อน ดันคีปให้สูงๆไว้นะ โอ้สามตัว วิ่งก่อน วิ่งก่อน จุกแล้วเพื่อน โอ้โห ซุป ซุป จุก จุก วิ่ง อติใช้ล้าง skill หนึ่งกับ skill สองนะครับ ซุป ซุปยังไล่อยู่ skill สองหลบ อืม ลาวิวลูก เอามัน เอามัน มันอุตส่าห์แหลมมาแล้ว เอามันเลย เออ ไล่ดีนัก ตามต่อเลยครับ อือหือ หายแล้ว จะตายแล้ว หาเลือดก่อน หาเลือดก่อน สวยครับ ลาวิวเรานี่เพิ่งได้จริงๆ ไปเอา dark ก่อน ฝั่งตรงข้าม ตายไปสองแล้วนะครับ เหลือสามตัวไม่น่าแหลมมานะ เดี๋ยวเราจะเอามังกรไป ไปปล่อยเลนล่างนะครับผม อันนี้เอา rune ดูดเลือดมานะครับ เลยเด้งเร็ว เอ้า dark ไม่ตาย อย่าบอกนะว่ารีเลือดแล้ว โอ้โห ครึ่งหลอด ต้องมาตีใหม่ โอเค ได้มาแล้วนะ รีบไง รีบจัด เดี๋ยวทิ้งมังกรเอาไว้เลนล่างนะครับ แล้วก็ขึ้นไปเอาบูก่อน ตัวสำคัญเลยนะบูเนี่ย จะได้ใช้ skill ได้คล่องด้วยนะครับ มันลด cooldown ให้ด้วย อ้าว ข้างบนโดนปิดแล้ว สามสี่สามห้า เรียบร้อยไหมนะ เราไม่ทันนะครับ เราเคลียร์ creep ให้ creep ขึ้นไปก่อน คอยเติมต่อ คาเฟนี่ สวยครับ ใจเย็นไว้ครับ อเลสเตอร์เนี่ย รอเรา รอเราอยู่แล้วแหละ ยกทุบก่อน สวยครับ อันตีดักครับ ดักทางมันไว้ ยกเข้าไปที เออ สวย เกือบโดนเทนดันนะครับ ดูอเลสเตอร์ อ้าว เพนโดดแล้ว โดดแล้วก็ตามดิครับ เพื่อนอุตส่าห์เปิดให้ อืม สวยครับ นึกว่าจะได้คลิปสวยๆแบบ แบบไม่ตายเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ บอกแล้วว่ามัน มันจะต้องมีช็อตพลาด เล่นห้าวเองนะครับผม โอเคนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับการเล่น Nakroth นะครับ อ่า สำหรับเพื่อนๆนะครับที่อยากเล่นด้วยกันนะครับ สามารถเข้าไปติดตามเพจ Solo Channel Gamer ได้นะครับผม เผื่อผม stream จะได้แวะมาเล่นด้วยกันได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย